สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ Mystery World โลกปริศนาของเราวันนี้เนี่ยก็จะพาทุกคนมาฟังเรื่องราวของยูเครนกันครับ แต่เวลาเราพูดถึงยูเครนณวันนี้เองเนี่ยนะครับผมเราคงจะรู้สึกว่าเราคงจะพูดถึงเรื่องราวของสงครามรัสเซียยูเครนแน่เลย แต่วันนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เราจะมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่ไม่ใช่สงคราม แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ นั่นก็คือการระเบิดของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เชอร์โนบิลนั่นเอง เชอร์โนบิลเองเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่โด่งดังมากๆบนโลกใบนี้เลย แล้วก็เป็นตัวอย่างสำคัญของความอันตรายของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นะครับ ถึงแม้ว่าจะให้พลังงานกับเราได้เยอะมากมายมหาศาลมากๆ แต่มันก็ต้องมีการป้องกันมีการดูแลที่ดีมากๆเช่นกัน เพราะหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วก็ผลกระทบเนี่ยมันเป็นวงกว้างมากๆเลยนะครับ และมันส่งผลกระทบมายาวนานจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ การระเบิดของโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลนั้นระเบิดในสหภาพโซเวียต ซึ่งณปัจจุบันนี้เองเนี่ยดินแดนตรงนั้นก็เป็นของประเทศยูเครนนะครับณตอนนี้เองเนี่ยก็ได้เป็น exclusion zone ขึ้นมาเรียกกันว่า Chernobyl Exclusion Zone หรือว่า ซี อี แซด นะครับ ที่แห่งนี้เองเนี่ยยังคงมีกัมมันตรังสีมากมายอยู่นะครับผมแล้วก็มีขยะที่เป็นขยะกัมมันตรังสีเนี่ยถูกเก็บเอาไว้ในเหตุการณ์อุบัติเหตุการระเบิดของโรงไฟฟ้าในครั้งนี้เองเนี่ยก็มีคนเสียชีวิตไปสองคนในวันวันนั้นนะครับผมและต่อจากนั้นเองเนี่ยก็มีผู้คนได้รับกัมมันตรังสีอีกมากมายเลยนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตอีกกว่า ยี่สิบเก้า คนและบาดเจ็บอะไรกันไปอีกเต็มไปหมดเลยนะครับมีคนป่วยเป็นโรคมะเร็งมีคนป่วยเป็นหลายๆโรคจากเหตุการณ์นี้แล้วก็ผู้คนบริเวณนั้นกว่า สามแสน คนนะครับผมต้องถูกย้ายออกไปไม่สามารถใช้ชีวิตณบริเวณนั้นได้นับได้ว่าเป็นหายนะที่โลกใบนี้จดจำตอนแรกเองเนี่ยสหภาพโซเวียตพยายามจะปิดบังเรื่องราวนี้ไว้นะครับผมแต่อย่างที่บอกว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มันใหญ่มากๆสุดท้ายก็ไม่สามารถปิดได้นะครับหลังจากที่เหล่าชาติตะวันตกและรวมไปถึงนานาชาติบนโลกนั้นได้รู้ถึงการจับได้ของกัมมันตรังสีทั้งในสวีเดนและหลากหลายประเทศในยุโรปนะก็เลยสงสัยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายก็ได้เห็นเรื่องราวความจริงนะครับว่ามันก็คือการระเบิดของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นี่แหละโดยจุดที่ระเบิดเนี่ยนะครับผมคือ reactor หมายเลขสี่และปัจจุบันนี้เองเนี่ยด้วยความที่กัมมันตรังสีตรงนั้นมันเยอะมากๆนะครับก็ต้องมีการป้องกันไม่ให้รั่วไหลออกมาโดยมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างเพื่อจำกัดมันเอาไว้ณปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็ได้เพิ่งสร้างอันใหม่เสร็จเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับและดีไซน์ในคราวนี้เองเนี่ยก็ออกแบบมาให้มันมีอายุอยู่ได้ถึงหนึ่งร้อยปีเลยนะครับฟังดูแล้วเนี่ยเรื่องเชอร์โนบิลอาจจะดูไม่มีอะไรดีเลยถูกไหมครับมีแต่เรื่องแย่ๆนะครับแต่ณวันนี้เองเนี่ยการค้นพบใหม่ของนักวิทยาศาสตร์นั้นอาจจะพบว่า การระเบิดของเชอร์โนบิลก็มีข้อดีเหมือนกันครับ เพราะถึงแม้ว่าเชอร์โนบิลเองบริเวณตรงนั้นเนี่ยนะครับจะกลายเป็น exclusion zone ไปแล้วไม่ให้มนุษย์เข้าไปอยู่นะครับเป็นโซนหวงห้ามไปแล้วถูกไหมเพราะว่ามีกัมมันตรังสีเยอะมาก แต่เราห้ามมนุษย์ได้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะห้ามเหล่าสัตว์ป่าได้นะครับสัตว์ป่าก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในนั้น ยังคงเข้าไปอยู่ในนั้น และตลอดเวลาที่ผ่านมาเป็นเวลาเกือบ สี่สิบ ปีแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์ระเบิดที่เชอร์โนบิลเหล่าสัตว์ป่าก็มีการตายไปหลายตัวเลยแหละครับ แล้วก็มีการกลายพันธุ์เพื่อที่จะปรับตัวให้เข้ากับสภาวะที่พวกมันต้องอาศัยอยู่ได้ ฟังดูแล้วเนี่ยเราคงจะนึกถึงสัตว์กลายพันธุ์นะครับ แล้วเราก็อาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของสัตว์กลายพันธุ์ที่เชอร์โนบิลมา สัตว์กลายพันธุ์เองเนี่ยอาจจะมีสีที่เปลี่ยนไป หรือว่าอาจจะมีลักษณะบางอย่างที่เปลี่ยนไปได้ แต่มันไม่ได้ขนาดที่ว่าจะกลายพันธุ์มามีสามตา มีตางอกออกมา มีแขนงอกออกมา แบบนั้นมันก็คงไม่ใช่ถูกไหมนะครับผม การกลายพันธุ์จริงๆเนี่ยมันอาจจะกลายพันธุ์ในระดับเซลล์นะครับ ณ ปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็ได้มีการไปศึกษาหมาป่าที่อยู่ในบริเวณเชอร์โนบิล และปรากฏว่าพวกมันเนี่ยได้วิวัฒนาการขึ้นมาครับทำให้พวกมันเนี่ยมีจีโนมที่สามารถต้านมะเร็งได้ และไอ้จีโนมตรงนี้เองเนี่ยเราเอามาศึกษาเนี่ยนะครับอาจจะกลายเป็นยาเอามารักษามะเร็งในมนุษย์ได้ในอนาคตนะครับผม และนอกจากนั้นเองเนี่ยหมาป่าที่อยู่บริเวณเชอร์โนบิลเองอ่ะสามารถต้านกัมมันตรังสีได้ดีกว่ามนุษย์สูงถึง หก เท่าเลยนะครับ ตรงนี้เองถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่า generation ที่มันถูกส่งต่อกันมา ที่อาศัยอยู่บริเวณที่มันมีกัมมันตรังสีเยอะๆเนี่ยนะครับมันก็เริ่มปรับตัวทีละนิดทีละนิดไงยุคแรกอาจจะตายเร็วหน่อยยุคสองก็ตายช้าขึ้นยุคสามก็กันได้มากขึ้นกันได้มากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะมันคุ้นชินสิ่งมีชีวิตเนี่ยเซลล์อ่ะมันค่อยๆปรับมันไม่ได้ปรับได้ทันทีเลย แต่ถ้าเราอยู่ตรงไหน เดี๋ยวมันจะปรับไปเรื่อยๆวิวัฒนาการไปเรื่อยๆ เพื่อทำให้ตัวของมันเองอยู่รอด เพราะเซลล์เองเนี่ยก็มีจุดประสงค์ที่จะอยู่รอดนะครับ ร่างกายมนุษย์เองก็อยากหาทางที่จะอยู่รอด แต่เราไม่ได้สามารถถอดแขนปุ๊บอุ้ยเปลี่ยนแขนรุ่นใหม่มาได้ มันต้องค่อยๆเปลี่ยนจากภายในทีละนิดทีละนิดทีละนิด เราค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆถึงแม้ว่ามันอาจจะดูช้าใช้เวลาเป็น generation หลายรุ่นเลย แต่มันส่งผลจริงๆ อย่างตัวของหมาป่าเนี่ยก็ส่งผลอย่างชัดเจนแล้วว่ามีจีโนมที่ต้านมะเร็ง แถมยังต้านกัมมันตรังสีได้มากกว่ามนุษย์ถึง หก เท่าด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยใช่ว่าเราจะต้องไปทนอยู่ในกัมมันตรังสี แต่เราก็นำเซลล์นำจีโนมอะไรของมันเนี่ยมาพัฒนาเป็นยารักษาโรคได้ มันก็ถือได้ว่ากลายเป็นประโยชน์เหมือนกันนะ จากเหตุการณ์ที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีข้อดีอะไรในนั้นเลยนะครับผมมันก็พอที่จะมีข้อดีอยู่บ้างเหมือนกันนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ของรายการ Mystery World ที่เราได้นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกัน หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหม แล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ เอ็ม วาย เอส ที อี อาร์ วาย ดับเบิลยู แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ